สวัสดีค่ะ นุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ วันนี้นุ่นจะเอาปลาร้าออกจากตู้ทั้งหมดเลยนะคะ นะคะปลาร้านะคะเอาออกจากตู้ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ นี่ แช่น้ำแข็งเอาไว้เรือไม่เยอะนะคะ มาก เอาเข้าบ้านทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ยกปลาเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เยอะมาก เหลือแต่เฉดนะคะ รอให้น้ำซึมออกมาสักพักก่อนนะคะ ในระหว่างน้ำซึมออกมารอแล้วนุ่นก็ต้องไปอาบน้ำก่อน แล้วค่อยมาเฉดนะคะ ตอนนี้บัญชีทำรายชื่ออยู่นะคะ นี่มองบัญชีไม่
มองบัญชีไม่เห็น ฟังยังแต่
ให้ ตื่นกันยัง ตื่นกันยัง เดี๋ยวพี่ต้องไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วก็มาเปลี่ยนน้ำให้นะ เปลี่ยนน้ำให้น้องๆนะคะ ว้าว เปลี่ยนน้ำให้ข้าว นะคะ ตอนเช้า เฮ้ย จะได้ไม่เรียกค่ะพี่นุ่นหรอก นี่ เดี๋ยวพี่นุ่นไปทำงานก่อนนะ เปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวพี่นุ่นไปทำงานก่อนนะ รู้เปล่า เดี๋ยวมานะ ตอนเช้าหน้าที่พี่นุ่นเด็กมาถูห้องให้ ประมาณสักสิบโมงเช้า ต้องมาป้อนยาให้น้องอีกรอบหนึ่งนะคะ มานั่งฉีดปลาร้าแล้วนะคะกำลังจะอาบน้ำเสร็จ ไปเปลี่ยนน้ำให้น้องให้อาหารเปลี่ยน แผ่นเพิดที่ฉี่ ทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ฉีดปลาร้านะคะฉีดกระปุกปลาร้า ตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องติดเยอะนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูช่องนุ่น ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ช่องนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย